ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลาสเรียนผ่าน webinar นะครับประจำ วัน อังคารที่ 20 กันยายนนะครับ 2022 นะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับวิศวะนะครับเป็นเทรนเนอร์ประจำโบรกเกอร์ Lirunex ประเทศไทยนะครับ สวัสดี เมื่อกี้มีใครทักมาเนาะ เหมือนเมื่อกี้มีพี่ๆที่ทักมาใช่ไหม นะครับอ๋อเห็นละนะครับสวัสดีคุณสุพัฒดาด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายกันได้เนาะนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ มาเรียนกันนะครับในหัวข้อที่ เรียกได้ว่าจะช่วย ทำพื้นฐานของเรานะครับให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนาะนี่มันเป็นหัวข้อในส่วนของ Intermediate นะครับ ซึ่งสำหรับพี่ๆที่จะเข้าใจนะครับว่าอาจจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับ การคำนวณ point อะไรพวกนี้นิดนึงเนาะนะครับก็เดี๋ยวเราจะ มาพูดกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ hedging นะครับ hedging เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ หลายๆคนเนี่ยนะครับก็ใช้กันอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ hedging เนี่ยมันมี ข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรนะครับซึ่ง หลังจากจบคลาสแล้วเนี่ยนะครับพี่ๆก็สามารถตัดสินใจได้ว่าจะใช้การ hedging หรือเปล่านะครับแต่ที่ผมเฉลยเลยก็ได้ว่า หลังจากที่ผมเข้าใจเรื่องการ hedging แล้วเนี่ยนะครับผม ไม่เคยคิดจะกลับไปใช้กลยุทธ์นี้อีกเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆก็จะมา ทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่นี่ไม่ใช่เป็นการชี้นำนะครับก็คือถ้าพี่ๆเรียนเสร็จแล้วนะครับเข้าใจข้อดีข้อเสีย ครอบคลุมแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็ยังอยากตัดสินใจที่จะใช้อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจการ hedging กันก่อนนะครับว่าการ hedging เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ การ hedging เนี่ยนะครับมันคือการเปิด position ทั้ง buy แล้วก็ sell ในสินค้าเดียวกันนะครับ การเปิด position ทั้ง buy แล้วก็ sell ในสินค้าเดียวกันเนาะนะครับ สมมตินะครับเราไปดูของจริงกันเลยนะครับสมมติว่าผม นะครับอันนี้เป็นพอร์ต demo เนาะ นะครับสมมติว่าผมทำการ สมมติ buy GJ 1หลอตนะครับตุ้มอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการ hedging แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผมทำการเปิด sell นะครับในสินค้าเดียวกันนะครับในจำนวนหลอตที่อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการ hedging นะครับเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคือการ hedging ถูกไหมครับ อันนี้คือการ hedging ในลักษณะที่หลอตเท่ากันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรา hedging ในจำนวนหลอตไม่เท่ากันก็ได้นะครับสมมติ buy ตึ๊บ นะครับ แล้วก็ sell อาจจะ 0.5 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ hedging เหมือนกัน แต่เป็นการ hedging ที่ไม่ได้เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือเรามี buy 1หลอต แล้วก็มี sell 0.5 หลอตนะครับ รวมกันก็คือเราก็ยังเหลือ order buy อยู่ 0.5 จับลบกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นลักษณะของการ hedging อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าไอ้กลยุทธ์พวกนี้เนี่ยนะครับผมลืมบอกไป หรือมันจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะ สมมติว่าผม 0.1 buy ปึ้งนะครับแล้วก็ มี buy อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี sell อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ hedging แบบสมบูรณ์ เพราะว่าเรามี buy รวมกันเท่ากับ 0.2 นะครับ แล้วก็มี sell รวมกันเท่า 0.2 นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรา มีอย่างนี้ก็เป็นการ hedging เหมือนกัน แต่การ hedging ก็เป็นการ hedging ที่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเรามี buy อยู่ 0.2 แต่มี sell แค่ 0.1 เพราะ sum รวมแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเรายังเหลือไม้ buy อยู่ 0.1 นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะ เอ๊ะผมดูนิดนึงมันมีที่นี่มันมีโค้ช โอเคนะครับ ก็คือ คราวนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่า วัตถุประสงค์ของการ hedging เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของการ hedging เนี่ยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ช่วยรักษากำไรนะครับ หรือขาดทุนของพอร์ตนะครับ ไม่ให้รับความเสี่ยงจากการขึ้นลงของราคานะครับผม ช่วยรักษากำไรหรือขาดทุนของพอร์ตนะครับ ไม่ให้รับความเสี่ยงจากการขึ้นลงของราคา คือพูดง่ายๆคือการ hedging เนี่ยมันจะรักษากำไรหรือรักษา ขาดทุนก็ได้นะครับ ก็คือถ้ารักษากำไรก็หมายถึงว่า ถ้าเรา ทำการ hedging เนี่ยกำไรก็จะไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ ในทางกลับกันก็คือถ้าเรา hedging ในตอนที่มันขาดทุนเนี่ย เราก็จะขาดทุนแบบไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ หรือเพิ่มลดนิดหน่อยตามค่า spread นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยกลยุทธ์ที่ เทรดเดอร์ใช้เนี่ย การ hedging มันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราขาดทุน อย่างเช่นว่านะครับ ผมเนี่ยทำการ เอาแบบของจริงเลยแล้วกันเนาะสมมติว่า buy นะครับ ของจริงไม่ใช่ผม buy ทอง <laughs> เดี๋ยวของจริงหมายถึงว่าแบบให้มันเหมือนตัวอย่างจริงนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เข้าใจผิดว่าไป buy ทองตามผมนะไม่ใช่นะครับ สมมติเอ็กผม buy ทองอยู่ แล้วก็ที่ราคาตอนนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะสมมติว่าผม buy ทองอยู่สัก1,700แล้วกันเนาะสมมติ1หลอตนะครับ ที่1,700เนาะ คราวนี้นะครับ ราคาทองลงมา ที่ 1,650อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยพี่ๆต้องเข้าใจเลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ทวนแบบแล้วนะว่า มันคำนวณกำไรขาดทุนยังไงแต่พี่ต้องเข้าใจเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดทุนอยู่50เหรียญทองคำใช่ไหมแต่พอผมออก1หลอตเนี่ยก็เลยก็ต้องคูณ100เข้าไปนะครับซึ่งก็คือกลายเป็นผมขาดทุนอยู่ 5,000 ดอลลาร์ใช่ไหม ผมลบอยู่ 5,000 ดอลลาร์นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าผมลบอยู่ 5,000 ดอลลาร์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าผมมองว่าเอ้ยทองมันอาจจะลงต่อ นะครับ ผมไม่อยากปิดออเดอร์เนี่ยนะครับผมก็อาจจะเลือกทำการ hedging ได้นะครับ สมมติมันอยู่ที่ 1,650 แล้ว ผมก็ทำการ sell ใช่ไหม XAU USD เหมือนเดิมนะครับ ที่1หลอต เท่ากันเลย นะครับซึ่งตามความเข้าใจของพวกเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดราคาทองคำมันลงต่อเนาะนะครับ สมมติว่ามันลงไปเหลือ 1,600 ดอล นะครับสมมติว่ามันลงไปเหลือ 1,600 ดอล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไอ order buy 1หลอตเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นขาดทุนเท่าไหร่มันจะไม่ใช่ขาดทุน5,000 ดอลลาร์แล้วนะครับมันจะขาดทุนเป็น 10,000 ดอลลาร์ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยนะครับ อันนี้จะขาดทุนลบ10,000 ดอลแล้วใช่ไหม ออเดอร์นี้จะเห็นเป็นขาดทุนลบ10,000 ดอลละ แต่ว่า ไอออเดอร์นี้เนี่ยนะครับ ออเดอร์ sell เนี่ยก็จะกำไรเท่ากับเท่าไหร่ กำไร 5,000 ดอลถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น sum รวมก็คือมันก็ พออันนี้บวก 5,000 รวมกับลบ 11,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย P&L นะครับหรือว่า profit loss ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหรือถ้าสรุปง่ายๆก็คือไอ้ค่าตัวเนี้ย ค่านะครับสมมติว่าเนี่ยไอ้ค่าตรงเนี้ย sum รวมคือมันบวก 5,000 ลบเอ้ยบวก10,000ลบ 5,000 อะไรเงี้ยมันรวมกันมันได้เท่าไหร่ นะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ค่าดำๆตรงเนี้ยนะครับซึ่งเขาเรียกว่า P&L หรือว่า profit loss นะครับ มันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะอยู่ที่ลบ 5,000 เท่าเดิม ถูกไหม คราวนี้เราจะเห็นว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่เราออก sell ทองคำที่1หลอตนะครับที่ 1,650 เนี่ยณตอนที่แรกที่มันขาดทุน50 ดอลเนี่ย เอ้ยขาดทุน 5,000 ดอลนะครับ มันเป็นการhedging ไว้ทำให้เราเนี่ยจะไม่ขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่ราคาลงไปต่อ ไอ้ไม้ที่ sell ไว้เนี่ยนะครับมันก็จะกำไร นะครับแต่ไอ้ไม้ที่ buy มันก็จะขาดทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในสัดส่วนที่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะราคาไปเท่าไหร่คือไม่ได้เฉพาะราคามัน ไม่ใช่เฉพาะราคา ลงนะราคาขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดผลที่แตกต่างนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้นะครับแทนที่ราคาทองจะไปจาก 1,700 ไป 1,650 เนาะ นะครับสมมุติว่า ผม 1,700ใช่ไหม1,700เหมือนเดิมแล้วก็1,650อันนี้คือลบ5,000ใช่ไหมลบ5,000ดอล แต่คราวนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยทองเนี่ยนะครับขึ้นไปสมมติว่า ไป 1,800เลยก็ได้นะครับเอาแบบเวอร์เลยเพราะเนี่ย ไอ้ไม้นี้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 1,700ไป1,800ไม้นี้ก็จะกลับมานะครับกลับมาบวกเท่าไหร่ กลับมาบวก10,000 ดอลใช่ไหมนะครับเพราะว่าจาก 1,650คืออันนี้ผมหมายถึงว่าสมมติเรา buy 1หลอดที่ 1,700นะแล้วเราลงไป 1,650เนี่ยมันขาดทุน 5,000ใช่ไหม แล้วเราก็ hedging ไว้ก็คือ sell ทองคำ1หลอดไว้เนี่ยแล้วต่อมาราคามันกลับไปที่ 1,800ไอ ขออภัยไอออเดอร์นี้นะครับออเดอร์ buy เนี่ยจากเดิมที่ลบก็กลายเป็นบวก แต่ในทางกลับกันนะครับไอออเดอร์ที่ sell ไว้ก็จะลบด้วยนะครับถามว่าลบเท่าไหร่ นะครับ 1,650ไป 1,800นะครับก็คือ150เหรียญทองคำคูณ100เข้าไปก็คือ ลบ 15,000นะครับก็คือเนี้ยนะครับจะลบ 15,000 เพราะฉะนั้น sum รวมออกมานะครับ P&L ก็เลยเท่ากับลบ 5,000 เห็นไหมมันจะเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลย กับการที่ เท่ากับตอนที่ราคาทองคำเนี่ยมันอยู่ที่ 1,650 แล้วเราตัดสินใจ hedge เพราะการ hedge เนี่ยมันเป็นการรักษากำไรหรือรักษาขาดทุนก็ได้ คือในแง่ของการรักษากำไร อันนี้คือรักษาขาดทุนใช่ไหมก็คือตอนแรกมันขาดทุนลบ 5,000นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเรา hedge ไว้เนี่ยไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ขาดทุนณตอนที่ hedge ก็คือลบ 5,000 ในกรณีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ถูกต้องไหมครับ ในการสัมมนาครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม